ผมสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี นกเขาใหญ่สายต่อดินครับ โอ้ผมมื้อนี้ก็เป็นเสาร์วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมผมเราจะมาอัปเดต ลูกนกที่ว่าน้ำเขานก ยืนชานพร้อมฝึกนะครับ ก็เหลือหมายเลขหนึ่งกับหมายเลขสามครับตอนนี้หมายเลขสองผมได้แบ่งอาจารย์ทางจันทบุรีไปแล้ว รับนกเป็นที่เรียบร้อยแล้วหมู่บ้านนี้ครับผม อันนี้เป็นหมายเลขหมายเลขหนึ่งนะครับนี่ นกกระเสียวลงตากแดดฉีดน้ำตากแดดประมาณ ยามมื้อเช้าเลยนะครับยามมื้อเช้าทุกมื้อครับผมหลังจากนกมาหอดเฮาเนาะสร้างความคุ้นเคยกัน ครับนกก็กำลังคึก สำหรับหมายเลขหมายเลขหนึ่ง อาการนกดีครับ อาการนกดี นี่หมายเลขหนึ่งหมายเลขสามก็ คันคัน หอยไว้ก็ส่งคือก็นะครับแต่เอาลงก็มีมีบินมีโผตกใจเนี่ยหน่อยพอนก นกพึ่งมาถึงบ่ นกพึ่งมาหอดบ่ถึงอาทิตย์นะครับ หมายเลขหนึ่งก็สิ มึนๆเนี่ยจักหน่อย ที่หางหักนี่มันมันโผเลยครับโผถึงชาน โผลงโผลงที่แบบมันก็เลยหางก็เลย สั่นๆแน่หน่อย พวกนั้นก็จะเป็นลูกนกของผมเองนะครับนั่น ลูกนก มาเลสายมาเลกันครับจะเกิดในไทยครับผม จับขึ้นชานแล้วก็สีพวกนี้ในกรงเป็นนก นกตัวเมียผม ขายคู่เกิดไปเมื่อเราก็เลี้ยงแต่ตัวเมียแล้วครับ ในกรง สำหรับอาจารย์ท่านใดที่อยากได้ไปเฮ็ดสาย นกตัวเมียก็ติดต่อสอบถามได้ครับผมมีแบ่งให้ราคาเบาๆคือกันล่ะ นี่หมายเลขหนึ่งครับ ถ่ายแนวให้ นกมันนี่คู่เลยไหม นี่นี่เบิ้งครับนี่ นี่ นี่หมายเลขหนึ่งครับผม ขันดีคู่ดีแล้วครับ นก พร้อมฝึกแล้วล่ะ แต่ตัวหมายเลขสามก็ ขันขันเอาขึ้นชานไว้ก็ขันดีเลยครับคู่ดีแล้วล่ะแต่ว่าผมเอาลงผมปลดลงจาก หลังคาเมื่อกี้มันมันบินโผล่นะครับมันก็เลยค่อนข้างตกใจนะอย่างน้อย อันนี้ตัวนี้บ่ได้นั่นมันบ่ตกใจครับ นกอาบแดดจังน้อยครับผม อากาศ เมื่อคืนฝนตกหมดคืนครับผม คันมันอับเราก็ต้องเอามันตากแดดนกก็สินอนพึ่งอาบแดดนี่ครับ พวกนี้เป็นนกตัวเมียนะครับเนี่ย เป็นนกตัวเมีย หลายครับนกตัวเมียพร้อมผสมแล้ว พร้อมผสมแล้วครับนกตัวเมีย ยังตัว ยังตัวนี้ไข่ นั่นตัวนี้ไข่ล่มออกแล้วครับเนี่ย เสียงดีทุกตัวครับนกตัวเมียเนี่ย ผมรับประกันเสียงให้เอาไปเสียงบ่ดีเฮ็ดบ่ดีก็ ทักมาบอกผมได้เลยสำหรับนกตัวเมียผมเมียตัวใหญ่ครับ
อันมันมันนอนน่ะ
เห็นว่ามันอาบแดดครับผมนี่นกเมื่อคืนฝนตกครับตกเมื่อคืน อากาศเนี่ยเมื่อคืนมันอับเสามาต้องเอานกลงตากแดด เพื่อให้นกมันอาบแดดครับผม สำหรับอาจารย์ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามผมมาเลยครับ สำหรับมื้อนี้ก็ฝากไว้สำหรับสก่อนเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆแล้วผม สวัสดีครับผม